สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarots ช่องของการอ่านไพ่เพิ่มพลังบวกเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และสร้างกำลังใจ สู่การสร้างสรรค์ชีวิตในแบบของคุณได้อย่างเป็นอิสระ มีความสุขและพบกับความสำเร็จนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการคอมเมนต์นะคะ Aunty อ่านทุกคอมเมนต์ที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Aunty ได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เดือนสิงหาที่จะมาถึงเนี่ย อยากจะดูให้คุณค่ะว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะมาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมของพวกคุณกันนะคะ เราจะดูด้วยไพ่สามสำรับนี้นะ ก่อนอื่น เรามาขอดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ เออขอโทษค่ะ พลังงานของพวกคุณเป็นอย่างไร พบเจออะไรกันมาก่อนหน้านี้นะคะ มาดูค่ะ ขอดูพลังงาน ขออนุญาตดูพลังงานของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรง ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ แต่ถ้าคิดว่าเหมือนจะไม่ตรงกับพลังงานของคุณ ก็รับฟังได้ค่ะ ช่อง Aunty ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยค่ะ เพื่อส่งพลังบวกให้กับพวกคุณค่ะ มาดูกันค่ะ พลังงานของพวกคุณที่ผ่านเข้ามาชมคลิปวันนี้คือ อ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรก หกถ้วย พลังงานของคนที่กำลังนึกถึงอดีต แห่งความสุข อดีตแห่งความหวาน อดีตที่มีความสดชื่น หรือใครบางคนอาจจะได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ว อาจจะพบเจอกันโดยบังเอิญ หรือบางคน ได้ความคิดดีๆ จากเหตุการณ์ในอดีต แล้วนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน เป็นงาน เป็นไอเดียใหม่ๆ นะคะ ใบที่สองคืออะไรคะ เจ็ดเหรียญ พลังงานของคนที่ กำลัง สะสมทรัพย์ กำลัง เก็บออม กำลังพัฒนาตัวเอง ไปสู่ ความมีสามารถ ความ ความ ขอโทษค่ะ ไปสู่ ความก้าวหน้า พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด และ พลังงานของคนที่กำลังเฝ้ามอง ผลผลิตที่ตัวเองได้กระทำกระทำมาแล้ว กำลังชื่นชม กับสิ่งที่ตัวเองได้ลงมือทำ ต่อไปค่ะ สามเหรียญ พลังงานของคนที่กำลัง ทำงานบางสิ่งบางอย่าง และมีทีมเวิร์กที่ดี เป็นทีมเวิร์กที่ให้ความร่วมมือดีมาก ช่วยกันทำงาน ด้วยความสามัคคี ต่อไปค่ะ The High Priestess พลังงานครูลุค่ะ ครูบาอาจารย์ บางท่าน ที่เข้ามาชมคลิปของ Aunty อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือ จะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ และไพ่ใต้สำรับคืออะไรคะ ว้าว ไม่ธรรมดาเลยค่ะ The Empress พลังงานของผู้พรั่งพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งกายทั้งใจ สมบูรณ์มาก พลังงานของผู้พร้อมที่จะให้ เพราะพลังงานของผู้ที่มีความเสียสละ พลังงานดีมากๆเลยค่ะ เอาไว้ตรงนี้นะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ โอเค จ้ะ แล้วเรามาดูกันต่ออีกสักสามใบนะ ว่าพลังงานอะไร พลังงานของใครบ้าง นะคะ เจ็ดดาบ พลังงานของบางท่านที่กำลังถูกโกงถูกหลอกลวงมา หรือถูกทำให้เกิดอยู่ในภาวะที่เสียใจรู้สึกแย่ ต่อค่ะ อัศวินดาบ พลังงานของคนที่กำลังทำงานอย่างต่อเนื่องและมุ่งมั่นเพื่อให้ประสบความสำเร็จ ต่อมานะ ว้าว หนึ่งเหรียญ บางท่านอาจจะเพิ่งได้โชคลาภบางสิ่งบางอย่าง รถบ้านที่ดิน หรือบางสิ่งบางอย่างมา โห โชคดีจังนะคะ พลังงานนี้ สุดยอดเลยค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ค่ะ และต่อไปเราจะมาดูกันว่า เหตุการณ์อะไรของคุณจะเกิดขึ้นบ้าง ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ด้วยไพ่ทาโรต์นี้นะคะ เหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม เหตุการณ์ของคุณนะคะ Aunty จะหยิบเป็นสิบใบและเปิดพร้อมกันทีเดียวนะคะหนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ดีกว่า สี่ มาค่ะ มาดูสิคะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างในเดือนสิงหาคมของพวกคุณ ใบที่หนึ่ง ว้าว ราชินีเหรียญมาก่อนเลย ไม่ธรรมดาค่ะ ใบที่สอง ราชินีดาบ มีความชัดเจนในทางการตัดสินใจ มีความคิดที่จะต้องลงมือ ลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับกิจการงานบางอย่าง จะมีการลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้น และเป็นการลงทุนที่จะสร้างเม็ดเงินให้กับพวกคุณ หรือบางคนบางท่านก็มีความคิดที่เป็นพนักงานประจำก็จะมีความคิดที่ดีที่จะนำไอเดียนี้ไปเสนอกับเจ้านายแล้วได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่เจ๋งมาก สร้าง สร้างคุณค่า สร้างผลกำไรให้กับบริษัท เยี่ยมเลยค่ะ ว้าว ความหวัง เปิดให้หมดก่อนละกันเนาะอือหือ Aunty บอกไปก่อนแล้วว่าความคิดบางสิ่งบางอย่างที่คุณตัดสินใจจะทำในเดือนสิงหาคมเนี่ย มันจะสร้างเม็ดเงินให้คุณเห็นไหมคะ ไพ่ก็ออกมาจริงๆด้วยว่า คุณจะได้ผลกำไร คุณจะได้ค่าตอบแทนที่ดีมากๆเลย แบบฉับพลันด้วย ไม่ทันถึงเดือนด้วยซ้ำไปนะคะ ใบสุดท้ายคืออะไรคะ การเปลี่ยนแปลง การปรับสมดุลที่ดีมากๆในเดือนสิงหาคมจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ พลังงานตัวตนของคุณในอดีต คุณอาจจะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแย่มากๆ ความโลภ ความหลอกลวงที่คุณพบเจอมาจากในอดีตเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ากำลังจะหมดไปค่ะ ในอดีต คุณจะได้บางคนก็จะได้อยู่กับ อยู่กับคนที่เคย เคยอยู่กันมาเมื่อครั้งเด็กๆ หรือได้การกลับไปหากันมาเมื่อครั้งกลับไปหาคนเก่าๆ หรือคนรักเก่า อยากจะกลับ กลับคืนมา แต่นั่นก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะคะ แล้ว แต่ว่าสิ่งไม่ดีทั้งหลาย The Devil เนี่ย สิ่งไม่ดีทั้งหลายเนี่ย มันได้จบไปแล้วค่ะ มันเป็นอดีตของคุณไปแล้ว ตอนนี้คุณพร้อมมากเลย คุณพร้อมมาก และคุณก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดชัดเจนมาก กับการที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และการตัดสินใจของคุณครั้งนี้ จะสร้างมูลค่าให้กับคุณด้วยไพ่ ราชินีเหรียญ เดือนนี้คุณเป็นเดือนที่เป็นเดือนที่คุณจะอุดมสมบูรณ์มากๆ เพราะคุณได้ตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง และการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ มันจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง Temperance คือการเปลี่ยนแปลง เรื่อง ทรัพย์สินเงินทอง คุณอาจจะได้พบช่องทางใหม่ๆ ช่องทางดีๆ ที่จะ สร้าง ผลตอบแทนให้กับคุณ ด้วยไพ่หนึ่งดาบ ชัดเจนมากๆ นี่คือไพ่ Victory ไพ่แห่งการฉลองชัย ไพ่แห่งชัยชนะ การตัดสินใจของคุณในเดือนสิงหาคมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จ และ นี่ค่ะ เป็นเรื่องของ สิ่งที่ จะเกิดขึ้น สำเร็จอย่างแน่นอน คุณ เคยหวัง เคยหวังที่จะได้อะไร คุณจะได้สิ่งนั้น บางคน อยากซื้อรถ บางคนอยากได้บ้าน คุณก็จะได้ และไม่ธรรมดาค่ะ The Tower การได้ของคุณในครั้งนี้จะได้แบบที่คุณ เซอร์ไพรส์ประหลาดใจสุดๆว่า อ้าว ฉันได้ด้วยเหรอ มันได้มาได้อย่างไร ทำไมเร็วนัก อย่างไวเลยค่ะ แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลย ส่วนข้อควรระวังและปัญหาเล็กน้อย อันนี้เลยค่ะ อ๋อ กลับหัว แปดไม้เท้า คุณจะต้อง ไม่หลงลืมการพัฒนาตัวเอง เพราะ เพราะการพัฒนาตัวเองของคุณในเดือนสิงหาคม จะเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ ต้องอย่าหยุดการพัฒนาตัวเองนะคะ ต้องใฝ่ฟ้าหาความรู้ ใฝ่ฟ้าหาสิ่งใหม่ๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วเนี่ย โดย โดย โดยไพ่ที่ไพ่บอกขึ้นมาเนี่ย คุณน่ะ มีความคิดที่ดีๆอยู่แล้วล่ะ และคุณก็เริ่มชัดเจนมากในเดือนสิงหาคม ชัดเจนมากๆ ความคิดอันนั้นล่ะค่ะ ของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก ที่คุณอยากจะลงมือทำ ทำได้เลยค่ะ เพราะจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน การเปลี่ยนแปลงที่ดีในอนาคต The Star และหกไม้เท้า คุณจะเป็นที่รู้จักของผู้คนในเดือนสิงหาคม ผู้คนเริ่มจะรู้จักคุณจากความสามารถของคุณที่คุณจะไม่หยุดการพัฒนาตัวเอง เจ้านายก็จะเห็นศักยภาพของคุณอย่างเต็มที่มากๆ และพร้อมที่จะ support คุณ เรื่องอดีต ความเศร้าใจ ความรู้สึกแย่ ปล่อยมันไปค่ะ ตอนนี้เราต้องอยู่กับปัจจุบัน ขอแค่เราทำปัจจุบันให้ดี อนาคตข้างหน้าย่อมสดใสแน่นอนค่ะ แล้วเราให้ไพ่พันตาแนะนำกันหน่อยนะ ว่าไพ่พันตาจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะ เดือนสิงหาคมนี่ลุยเลยค่ะ ลุยเลยค่ะ เงินทองกำลังรอคุณอยู่ ชัยชนะกำลังรอคุณอยู่ ชัยชนะขึ้นถึงสองใบเลยนะคะ หกไม้เท้ากับหนึ่งดาบ ไพ่วิกตอรี่ขึ้นสองใบเลย แถมด้วย The Star ด้วย งานเงินความรักสุดยอดในเดือนนี้ค่ะ มาค่ะ ไพ่พันตาขอคำคำแนะนำจากไพ่พันตาหน่อยนะ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมคะให้กับพวกคุณในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หลักฐาน อืม หลักฐานก็เกี่ยวกับพวกเอกสารนะคะ เอกสารอะไรในที่ทำงานหรืออะไรนี่ ให้เก็บรักษาให้ดีๆนะคะ ให้พึงระวังนิดนึง เก็บอยู่ในที่ที่ที่ปลอดภัย แล้วยังไงต่อคะ โอ้ ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้ว <laughs> โชคลาภ รัก ความโชคดีค่ะ สุดยอด เห็นไหมคะ แม่พันตาบอกยังไง ยังไงคุณก็โชคดีแน่นอน การงานการเงิน ปัง เดือนสิงหาคมปังแน่ๆ นี่ค่ะ เตรียมตัว เตรียมตัวอะไรคะ เตรียมตัวอะไรคะ มันเป็นโชคชะตาของคุณค่ะ ที่คุณจะโชคดีในเดือนสิงหาคม ทั้งเรื่องการงานการเงินเด่นมากๆ การงานการเงินความรัก ในเดือนสิงหาคม คุณจะมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ข้อสำคัญค่ะ ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่าหยุดพัฒนา อย่าหยุดหาความรู้นะคะ โชคดีและมีความสุขกันมากๆในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ Aunty เป็นกำลังใจให้กับพวกคุณทุกๆท่านเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ